วันนี้ครับมาคุยกันหน่อยการไฟกันระหว่างบิ๊กบอสสองค่ายระหว่างณวัฒน์ของกองประกวดมิสแกรนด์กับหงทองซึ่งเขามีประเด็นกันว่าหงทองไปแจกรางวัลเนี่ยไม่ได้มีการถูกลอตเตอรี่จริงๆแต่เป็นการจัดฉากขึ้นแล้วแบบนี้ใครผิดใครถูกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคำตอบอาจจะคาดไม่ถึงติดตาม สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรและคุณปีนัทสุขยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปูพื้นให้ก่อน
อ่า
เมื่อวานนี้ด้วยความต่อมเผือก
ครับ
ณวัฒน์เขาแถลงข่าว
อ่าฮะ
เขาก็มีการออกมาพูดว่าเนี่ยนะเอาอย่างแรกร้านทองที่เป็นแชร์ลูกโซ่สระบุรี
ครับ
มีการจ้างมิสแกรนด์ไปโปรโมทร้าน
อ่า
แต่มิสแกรนด์ไม่รู้ว่าร้านนั้นเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่ก็คือจ้างงานปกติ
ทองนะ
ออมทองนะอ่ะอย่างต่อมาเรื่องของกองสลากตัวนี้แต่รอบนี้ไม่ใช่กองสลากพลัสของคุณน็อตนะเป็นของหงทองสลาก
ครับ อ่า ผมดื่มบ่อย
ดื่มอันนั้นเหล้า
อ๋อเอาไม่ใช่บริษัทเดียวเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้หงทองสลาก
<laughs> ออกมาพูดแล้วพี่เอาปากเลย
เออหงทองหงทองสลาก
<laughs> ฮะ
เขาขายหวยออนไลน์เหมือนกันขายลอตเตอรี่ออนไลน์เหมือนกันทีนี้ปรากฏว่าเขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับมิสแกรนด์ใช่ไหมเขาจ่ายไปประมาณสามล้านเอ้ยค่าสปอนเซอร์หลักสามล้านเองเหรอ
อ๋อ อืม เออ ถูกจัง
เห็นเมื่อก่อนบอกสามสิบสามร้อย
อื ม
อ๋อจริงๆแล้วมันแค่สามล้านไอราคาหน้าหน้าเพจเนี่ย
อืม แล้วมีมันมีราคาดีลกันหน้าสื่อหน้าเพจกับราคาดีลกันข้างหลัง
เออ ใช้คำว่าอะไรดีวะราคาลับไหม
ราคาลับโปโปโปรลับ
เออเออโปรลับหลังจากอกหักแล้วจะมีการแฉกันเว้ยโปรโมทตอนประกวดมิสแกรนด์อาจจะบอกสามร้อยล้าน
ครับอืม อันนี้ออกมาแฉอย่างนี้นี่คืนตังค์ปะ
ฮะ
คืนตังค์ปะ
ไม่คืน
อ้าวเหรอ
เออหงทองลอตเตอรี่เนี่ย
ครับ
เขาทำหนังสือขอยกเลิกสัญญากับกองประกวดมิสแกรนด์บอกขอเงินคืนสามล้านด้วยเพราะกองประกวดไม่เอามิสแกรนด์ไปแจกรางวัลกับเขา
ครับ
คุณณวัฒน์ก็เลยออกมาไฟว่านี่นะครับมันมีเหตุผลแบบนี้คืออิงฟ้าไม่ว่างอิงฟ้าไปประกวดตรงนั้นตรงนี้และที่สำคัญกองประกวดยังไม่เคยเห็นสลากตัวจริงก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีการเซตขึ้นมาหรือไม่
ครับ ครับ
จนเมื่อวานนี้เขาเอาพยานคนหนึ่งมานั่ง
ครับ
แล้วพยานก็บอกว่าผมขอไม่พูดอะไรนะ
ครับ
แล้วณวัฒน์ก็พูดแทนว่าเนี่ยจ้างมา ห้าพัน เพื่อให้ไปรับรางวัลตรงนั้น
อืม อืม
คือในฉากฉากนั้นเนี่ยนะมันจะมีเอาเงินประมาณยี่สิบสี่ล้านประเด็นที่มีประเด็นเลยก็คือมันจะมีนักร้องคนหนึ่งที่บอกว่าถูกรางวัลศิลปินดาราเนี่ยแหละบอกว่าถูกรางวัลยี่สิบสี่ล้านมีอยู่งวดหนึ่งอ่ะผมก็จำได้เลยมันมีอยู่งวดหนึ่งเขาเอาเงินยี่สิบสี่ล้านมากองข้างหน้าเอามิสแกรนด์ไปอยู่ข้างหลัง
ครับ อืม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  ครับ
แล้วก็บอกว่าคนเนี้ยถูกรางวัล
อ่า
ไปไปมามาไปไปมามาครับวันนั้นอ่ะมันทำให้คุณณวัฒน์สงสัยว่าทำไมมันถูกบ่อยจังเลยแล้วมันเป็นเฉพาะเขตกรุงเทพกับปริมณฑล
ครับ อืม ต่างจังหวัดไม่ถูกเลย
เออต่างจังหวัดไม่ถูกเลย
ไม่ได้ขายต่างจังหวัดหรือว่ายังไงเนี่ย ขายแต่คนกรุงเทพเหรอเออ
นั่นสิเขาก็เลยขอดูสลากตัวจริงปรากฏว่ากองประกวดไม่เคยได้ดูสลากตัวจริงในขณะเดียวกันคุณเปียนัทรู้ไหม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยหงทองลอตเตอรี่เนี่ยเคยไปออกรายการถกไม่เถียงที่ช่องเจ็ดทีนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าที่คุณณวัฒน์มาขอดูลอตเตอรี่เนี่ยมาเช้าเกินไป
ครับ ครับ
ยังไม่มีพนักงานมาทำงานผมก็ฟังดูผมก็แปลกใจตั้งแต่ตอนนั้นนะ
อืม
วันนั้นรายการมีแค่ฝ่ายเดียว
อืม
ทีนี้พอฟังสองฝ่ายปุ๊บมันมีประเด็นเลยนะว่าถูกจริงไหมวะเพราะณวัฒน์ไปเจอแล้ว
ครับ อืม ครับ
ว่าคนนี้ได้รับค่าจ้างมา ห้าพัน บาทเพื่อมาทำคอนเทนต์กับหงทองลอตเตอรี่ว่า
อ่า อ๋อไปเจอหน้าม้า
ไปเจอหน้าม้าแล้ว
อ่าลุงที่ใส่เสื้อลายลายสก๊อตอะนะ
เออเออเออนั่นแหละ
อ่า
บอกว่ารับจ้าง ห้าพัน เพื่อไปทำคอนเทนต์แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือณวัฒน์ไปแจ้งความข้อหาอะไรกับหงทองลอตเตอรี่
อืม ครับอืม
ผมว่าน่าจะเป็นพรบคอม
อ่า
คุณปิยณัฐว่าถ้ามันเป็นการจัดฉาก
ครับ
ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เรียกนักข่าวมาทำข่าว
ครับ
เรียกมิสแกรนด์มาแจกรางวัลมาแจกเงินแล้วมันเป็นการจัดฉากแบบนี้มันผิดหรอ
ครับ อืม อืม
ก็ไม่มีใครเสียหายนี่
เดี๋ยวต้องไล่ประเด็นตั้งแต่เหมือนที่ทางคุณน็อตเคยแฉแพลตฟอร์มแห่งหนึ่งนะครับว่ามีสลากทิพย์
อ่า เออ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าของหงทองเนี่ยมีสลากทิพย์ด้วยหรือเปล่า
อ่า
ที่อุปโลกขึ้นมาแล้วก็เหมือนคุณตีกินน่ะ
อ่า
แล้วถ้ามีลักษณะของการตีกินแล้วก็ขายสลากที่ไปก๊อปมาจากแพลตฟอร์มนี้นู้นแพลตฟอร์มนี้แล้วตัวเองตั้งมือตั้งตัวเป็นเจ้าอ่ะ
อืม ครับ ครับ
อันนี้ไม่รู้จะเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่านะถากรณีที่ไม่มีสลากจริงก็อาจจะผิดทั้งเรื่องฉ้อโกงประชาชน
อื้ม อืม
นะแล้วเรื่องพรบคอมด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามีสลากจริงแต่แค่ทำคอนเทนต์เนี่ย
ครับ อืม
ก็มองว่าอาจจะผิดแค่เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
อย่าบอกนะว่าสิบสี่อนุหนึ่งอีก
สิบสี่อนุหนึ่ง
มึงจะหากินอะไรกับสิบสี่อนุหนึ่งกันครอบราชอาณาจักรกฎหมายเผด็จการตัวนี้เนี่ยร่างมาสมัยนู่นนะรัฐประหารปีสี่เก้าเลยนะมันจะใช้กับกระทั่งลอตเตอรี่ปลอมเลยเหรอ
อืม เอามันครอบจักรวาลอยู่แล้วแค่โพสต์แค่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ทำนำเสนอข่าวทางออนไลน์เนี่ยมันก็เข้าในส่วนของนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์นะที่ปลอมบิดเบือนนะครับหรือเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายโทษห้าปี
โอ้โห คือคิดดูนะกฎหมายเผด็จการฉบับนี้ออกมาสมัยของนู่นอ่ะปีสี่เก้าปีห้าสิบสมัยสนชผ่านมาสิบห้าปีศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ารัฐธรรมนูญประเทศกูอีก
อืม แล้วตอนนั้นปีสี่เก้าเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นก็ได้ว่าคนไทยมันชอบตอแหลก็ต้องออกพรบฉบับนี้มาเนี่ยมากันพวกตอแหลเปล่า
รู้ไหมตอนผมนั่งดูกรรมาธิการอธิบายเรื่องนี้มาตราสิบสี่อนุหนึ่งในสภารู้ไหมเขาตอบสภาว่าไง
อ่า อืม
ไม่ได้เอามาใช้กับกรณีการด่ากันทางออนไลน์ไม่ได้เอามาใช้กับกรณีของคอนเทนต์ว่าผิดไม่ผิดใช้กับกรณีเดียวก็คือเว็บไซต์
อืม
phishing scammer ทั้งหลายหลอกให้คนเข้าไปเปิด Facebook หลอกให้คนเข้าไปกดคลิกนั่นแหละคือสิบสี่อนุหนึ่งแต่พอเวลาเอามาลงโทษกันในศาล
อืม
ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่เนี่ย
อ่ะแล้วผมถามหน่อยว่าถ้าถ้าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนจากสลากนะสล็อตแตก
สลัดแตก
ยี่สิบสี่ล้านมาเล่นกับเว็บเราสิ
เออ อ่ะอันนั้นมันพนัน <laughs> อันนั้นมันไม่พนัน
เออ
แต่ถามว่ามันเข้านำเข้าข้อมูลเท็จไหม มันก็ไม่เท็จนะ
ถ้าไม่ได้แตกจริงไงไม่ได้ถึงยี่สิบสี่ล้าน หรือแจ้จ้างคนมาทำคอนเทนต์ความรู้สึกเปลี่ยนไหมอ่ะ
เออแต่ มีคน
เออความรู้สึกมันก็เปลี่ยนนะ
เออ นั่นสิ
อันนี้ลอตเตอรี่แตกยี่สิบสี่ล้านซื้อที่ที่เว็บเรา
อ๋อ พอมันแตกบ่อยๆคนมันอยากเข้าไปซื้อ
ใช่
เออ
เออนี่ผมแค่เปลี่ยน feel จากสลากเป็นสล็อต
โอ้
เออ feel เหมือนกันไหม
เฮ้ยพออิง
เหมือนกัน
พออิงฟ้าไปแจกยี่สิบสี่ล้านจริงไม่จริงไม่รู้ไว้
อืม
กูอยากได้มั้ง
เอ้ยกูอยากได้นี่กูอยากไปซื้อที่หงทอง
เออหงทอง ลอตเตอรี่เข้าไปปุ๊บอ้าวไม่ถูก
เออ อืม
ไม่ถูก
เออ
แต่อันแรกเลยคือเห็นโฆษณาตัวนี้
ครับ
เห็นว่ามันถูกกันจริงก็เลยไปซื้อแต่ปรากฏว่าถ้ารู้ว่าอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ จะไปซื้อไหม
อืม ผมมองว่าเป็นปัญหาในปัจจุบันด้วยเหมือนกันนะผมว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องออกกฎหมายควบคุมเรื่องของการโฆษณาในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
อืม ครับ
ว่ามันทำกันเสรีประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าสลากเนี่ยมันยืนอยู่บนพื้นฐานของการพนันที่ถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับทนายรณรงค์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
มันก็เป็นหวยอย่างหนึ่งแหละเป็นแค่มันถูกกฎหมายมอมเมาคนทั้งประเทศประเทศนี้จะเล่นกันแต่หวยจะเล่นกันแต่ลอตเตอรี่หรือไงไม่ทำมาหารับประทานกันเลยหรือไง
อืม
แล้วลีน่าจังอะถูกสองแสนเนี่ยถูกจริงเปล่า
อืม ครับ
<laughs> นี่ลีน่าจังนะว่าก็ฝากความรักไปถึงลีน่าด้วยนะเน็ตไอดอลแถวประตูน้ำกูก็คิดว่าใครวะ
หรือ
ใครวะเน็ตไอดอลแถวประตูน้ำ
หรือทำกันได้เสรีเนี่ยกองสลากก็เอางบมาทำเองบ้างเลยนะของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
สลากขายไปละแปดสิบเห็นเปลี่ยนกองบริหารมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแม่งก็ไม่เคยแก้ได้เลยแต่เวลาจ่ายโบนัสนะได้เยอะนะเราเนี่ย
อืม อืม
พนักงานกองสลากเนี่ย
บอร์ดบริหารนะ
เออได้กันเยอะ
ครับ
ได้โบนัสมาที่แปดเดือนเงี้ยหกเดือนเงี้ยโอ้โห
อืม
คนอื่นนี่เขาทำงานแทบเป็นแทบตายนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
อ่ะมุมนึง การไฟกันระหว่างสองค่ายนี้
ครับ
ผมเจอความแปลกอย่างหนึ่งเว้ย
ยังไงครับ
หงทองลอตเตอรี่เนี่ยเข้าไปแจ้งความณวัฒน์หมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท
โอ้ เยอะจังอ่ะ
แล้วเมื่อวานณวัฒน์ก็พูดถึงประเด็นนี้ว่า
อืม
คุณเรียกค่าเสียหายนะใช่แต่คุณเอานักข่าวมาทำข่าวเนี่ยคุณตั้งใจโปรโมท ผลิตภัณฑ์คุณหรือเปล่า
อืม
โอ้ยนี่ก็ฉลาดนะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยคนที่เคยออกไลฟ์สดกับหงทองลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือไม่
อืม
ลอตเตอรี่ใบนั้นใครเป็นคนเอาไปขึ้นเงินรางวัล น่าสนใจ
อืมครับ
เพราะมันจะขยายไปถึงแพลตฟอร์มอื่นๆต่อด้วย
อ่า
ไอ้ที่ถูกถูกถูกกันเนี่ยถูกจริงไหม
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมผมคิดอย่างหนึ่งนะ
ยังไงครับ
สมมติลอตเตอรี่ใบนี้รางวัลที่หนึ่ง
อ่า
คุณเอาเงินสดให้ลูกค้า
ครับ
แล้วคุณเอาลอตเตอรี่ใบนี้ไปขึ้นเองหรือไม่
อืม
อ่าคุณเอาไปขึ้นเองไหม
ครับ
ถ้าคุณเอาไปขึ้นเองแสดงว่ามันมีลอตเตอรี่อยู่กับคุณจริงๆ
อืม
แต่ถ้าคุณเอาลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลเนี่ย เอาไปให้คนอื่นขึ้น
ครับ
เฮ้ย
แล้วใครตรวจสอบนะไอ้ที่ถูกๆกันนะ
เออมันจะงานเข้าไปถึงหลายกองสลากไหมเนี่ย
อืม อืมเหมือนอย่างเคสที่ผมยกตัวอย่างมาว่าทางคุณน็อกกองสลากพลัสเนี่ยเขาเคยไปแจ้งความเรื่องหวยทิพย์สลากทิพย์เนี่ย
อืม
มันลักษณะของบางแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือเปิดช่องให้คนหากินเพราะว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นทางพวกสลากที่ขายทาง
เออ ครับ
Facebook เหมือนกันนะที่เราเห็นว่าเคยมีปัญหาที่โพสต์ประกาศขายอ่ะ
ครับ
บางทีไปเอารูปจากนู่นจากนี่มานะครับแล้วมาโพสต์ขายพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็ถูกจริงแล้วก็ชิ่ง
อืม
สมมติว่าสลากมันไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรก
แต่อันเนี้ยคือถ้าถูกจริงแล้วชิ่งเนี้ยคือโง่มากนะ จริงๆคือโง่มากนะ
<laughs>
คือแบบเป็นเป็นโจรที่แบบทำอะไรแบบมึงแบบไม่ลงทุนอ่ะ
ฮะ เออ
มึงเข้าไปแล้วมึงไปไปกด save รูป <laughs> แล้วมึงเอามาโพสต์
อืมนะ
อันนี้คือโง่มากนะ ไม่ได้ฉลาดนะ
ครับ
เพราะมันโดนฉ้อโกงประชาชนอ่ะ มันขายลอตเตอรี่ใบอ่ะเต็มที่เลยนะ
อืม
ใบละร้อย
ใบร้อย
ฉ้อโกงประชาชนมันโดน มันโดนห้าปีปรับแสนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ร้อยหนึ่ง
อืม
กับแสนหนึ่ง
อืม แต่พวกตั้งตัวเป็นเจ้ามือหวย สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องมีกฎหมายควบคุมหรือมีทางกองสลากก็ควรจะต้องเข้ามาดูนะ
ครับ อ้าวใครคิดเห็นยังไง ใครเป็นแฟนคลับณวัฒน์ใครเป็นแฟนคลับของหงทองลอตเตอรี่ คอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยสิ ผมอยากรู้ความเห็นคุณผู้ชมจริงๆ ว่าคุณคิดว่าหวยทิพย์ไหมแจกรางวัลทิพย์ไหม หรือคอนเทนต์ทั้งคู่เลย
อืม
สำหรับวันนี้ใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจนะครับ ปลายปีนะ จัดโปรโมชั่น สามพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ และได้สิทธิ์ ปรึกษากับทนายรณรงค์ฟรีไม่จำกัดครั้งนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า โปรโมชั่นนี้เฉพาะปีนี้เท่านั้นนะครับ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศพร้อมปรึกษาไม่จำกัดครั้งครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ